หลังจากกลับมานะครับถึงเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่ไปส่งมอบของ คุณลุงมานพนะฮะ <laughs> น่ารักมากๆขอบพระคุณคุณลุงอย่างสูงนะครับคุณลุงมานพเนาะเป็นอดีตข้าราชการทหารด้วยนะครับโอ้โห ขอบพระคุณอย่างสูงเลยจะหูจากนู่นมานี่ ระยะทางนี่ก็พอสมควรเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ อ่ะมาต่อกัน นะก็ใครที่พลาดซิตี้ก็มาเป็นคันนี้เลยก็ได้นะครับส่วนถ้าใครที่ดูแล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ผมมารีวิวให้ใหม่นะครับ ก็ ราคา ใกล้เคียงกันนะครับ คันนี้ก็ขยับมาอีกนิดนึงนะ20,000นะ319,000 บาทนะครับ แบบพี่ๆคนไหนที่มองหารถมือสองนะครับ City Civic Honda Jazz มีหมดนะครับ ลองมาดูได้นะครับร้านอยู่แถวไหนร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งเลยถนนลำลูกกาซอย9มาร้านจะอยู่ทางซ้ายมือชื่อร้านภาวิทออโต้คาร์ รับซื้อรับขายรับเทิร์นนะครับ อยู่ติดถนนเส้นลำลูกกาเลยสังเกตที่ลำลูกกาซอย9นะตรงข้ามกับชุมชนทอส9นะครับ โอเคเนาะ อ่ะมาเริ่มกันนะครับคันนี้ก็ หลายคนคงได้ดูแล้วนะครับอันนี้ก็มารีวิวให้ใหม่เผื่อใครที่ยังไม่เห็นหรือว่าพลาดซิตี้ก็จะได้มาคันนี้กันนะครับเป็น Honda Civic FD 1.8S นะครับ Airbag ABS เกียร์ออโต้ปี 2010 นะรถสีเทานะครับ เป็นรถมือเดียวนะประวัติดีไม่เคยชนน็อตไม่ขยับนะพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตทรงมอดูโลนะครับรถพร้อมใช้นะครับสีเทาสวยๆ แดดเปรี้ยงเลยนะเมื่อคืนฝนตกนะ ตอนนี้แดดเปรี้ยงเลยฮะ นี่ เอาคันเก่ามาเทิร์นได้นะครับเผื่อใครที่มีรถเก๋งรถ กระบะนะ สี่ประตูอยากขับรถเก๋งบ้าง นะครับนี่ Isuzu 0506 นะครับ มีรถเก๋งคันเก่าอยากเทิร์นคันใหม่มี อีโคคาร์อยากขับเครื่อง1,800บ้างนะครับจัดไป นะได้หมดนะมียอดค้างไงค่อยว่ากันนะครับติดฟิล์มดำกันสาดครบกระจกปรับพับไฟฟ้านะฮะสเกิร์ตนะรอบคันทรงมอดูโล นะฮะ พร้อมสปอยเลอร์หลัง นะทรงมอดูโลเช่นเดียวกันนะครับ เปิดมาภายในเป็นเบาะผ้านะฮะพร้อมผ้ายางนะครับถ้าเบื่อเบาะผ้าก็ค่อยไปเปลี่ยนเบาะหนังก็ได้นะครับ ของผมก็เป็นเบาะผ้า <laughs> ใช้มันคุ้มก่อนนะกระจกทำงานได้ดีนะครับ ใช้มันคุ้มก่อนใช้มันเบื่อก่อนค่อยเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเบาะหนัง ปี 2010 เล่มคู่มืออยู่ในนี้นะครับ แอร์เย็น พยางอยู่ครบนะฮะ โฟกัสเหมือนจะหลุดบ่อยๆนะ ขอบผ้าก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ติดเสานะ เดี๋ยวผมขอไปเปิดฝั่งนู้นให้ทีเดียวแล้วกัน มันติดเสานะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับ ล้อสวยงามยางดันลอป ยางใหม่4เส้นเลย นะ สปอยเลอร์นะไฟเบรกนะไฟท้ายแปดเหลี่ยม เซ็นเซอร์หลังอีก2จุดนะครับท้ายสวยดี หรือถ้า ไม่ชอบ FD ขยับเป็น FB ได้นะครับ FB ก็ทรง VIP ทรงสไตล์แบบ ทรงอะไรฝัดสไตล์นะฮะ สไตล์ VIP สีเทาเช่นเดียวกันนะครับ 1.8 iVTEC นะครับ เหยียบปุ๊บมาปั๊บนะครับ ตะกี้รถคุณลุงก็เหยียบสนุกเหมือนกันนะครับ City อย่างที่บอกไปยืนพื้น120สบายๆนะ ไม่ต้องเค้นเลย Honda นี่ไม่ต้องเค้นเลย นะวีออสผมเค้นแล้วเค้นอีก <laughs> ขึ้น124นี่ลำบากลำบาก นะ เบาะผ้าก็จะประมาณนี้นะครับ อึบ อึบ มีเท้าแขนนุ่มๆนี่ ชอบนะอะไรนุ่มๆผมชอบ <laughs> อึบ นะนี่นุ่ม เบาะผ้านี่ดีนุ่ม นะฮะ นุ่มนะ เบาะหนังสวยงามแต่เหมือนจะร้อนหน่อย นะ โอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับมีถาดยางเข้ารูปนะฮะ อึ๊บ อุปกรณ์แม่แรงนะเครื่องไม้เครื่องมือนะยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะ สวยสะอาด นะฮะ โอเคตามนี้นะครับผม เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเนาะเผื่อบางคนเขาดูแล้วอะไรเงี้ยใครที่ยังไม่ดูลองมาดูรถที่ร้านอีกทีก็ได้นะครับ เป็นเครื่อง 1.8 iVTEC นะครับคันนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ Civic ก็เหลือ 1,500 แล้ว นะแต่จะเป็น 1,500 เทอร์โบอะไรเงี้ยเนาะรุ่นใหม่ นะครับ City ก็เหลือ1,000 เดียว Accord เดี๋ยวนี้เครื่อง 1,500 ไหมผมไม่แน่ใจเหมือนจะนะครับเหมือนจะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือ ขนาดเครื่องลดลงแต่ความแรงเนี่ยเหมือนจะแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวนี้มีเทอร์โบเข้ามาช่วย ดีครับชอบ <laughs> รถเราไม่มีตอนนี้อยากได้เทอร์โบ นะฮะ เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวเนาะสวยๆ นะฮะ พร้อมใช้นะครับรถที่นี่พร้อมใช้ ไปดูภายในกันไม่ไหวแล้วครับร้อน <laughs> แดดเปรี้ยงเลยพี่เอ้ย ไปดู โอ้ยแสบตาไม่เห็นแล้วไปข้างในกันดีกว่า กลับเข้ามาด้านในนะครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะฮะ เลขไมล์ก็ 162,000 นะครับนี่มี แบบดิจิตอลนะครับอุ้ยมือถือผมร่วง แป๊บนึงฮะ อึ๊บ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ แอร์แบ็ก นะฮะนี่ งาม รอบเครื่องยนต์นิ่งน้ำมันก็จะหมด นะฮะ เหยียบปุ๊บก็มาปั๊บเลยฮะ กระจกปรับพับไฟฟ้า ออโต้ฝั่งคนขับมี central lock ล็อกกระจกนะฮะ โอเค นะฮะในเรื่องเครื่องเสียง ตาผมเบลอแล้วเนี่ย
10 สตางค์นะวันนี้เป็น IPO น้องใหม่บวกมา 20 สตางค์บวกมา 5%นะคะ
เพิ่มเสียง
ตามด้วย
เปลี่ยนขึ้นสแกนกดค้าง
ตัว CPALL เนี่ยเป็นตัวที่มุมมองเสียงแตกนะครับ
เนี่ยสมอง occiput เนี่ย
แดดมันแยงเนาะ
ในอนาคตคือมัน
FC
37 บาท 75 สตางค์บวก 25 สตางค์แอดวานซ์ค่ะ 188บาท 50 สตางค์บวก 2
ตอนนี้ Civic ตัวใหม่ F อะไรไม่รู้ 2021 Civic เดี๋ยวนี้มาเยอะมากนะครับ แต่ราคาเดี๋ยวนี้โอ้โห เดี๋ยวนี้รถไม่ใช่ถูกหรอกครับแพงขึ้นเรื่อยๆ รถกระบะเดี๋ยวนี้เป็นล้าน ล้านต้นๆแล้ว ตายตายตายพี่เอ้ย ชีวิตเนาะ เฮ้ยโอเคครับตามนี้ นะ แสงมันย้อนอ่ะเนาะเดี๋ยวผมบังให้นี่ โอเคโอเคพอเห็นอยู่นี่ เกียร์ ประมาณนี้นะครับขับง่าย ช่อง ใส่ของเก็บของเล็กๆน้อยๆวางเหรียญ วางแก้วน้ำ เท้าแขน สองก๊อก เปิด ประมาณนี้นะครับผมจบแล้ว ไฟติด ติด โอเค จบแล้วครับนี่ไม่ไหวแล้ว <laughs> ขำตัวเอง พอแล้วนะแค่นี้แหละ สนใจยังไงมารบกวนมาดูรถที่ร้านอีกทีก็ได้นะครับหรือถ้าไม่ดูก็อยู่ไกลเนี่ย คุยกับทางพี่ได้เลยนะติดขัดอะไรตรงไหนแจ้งได้เลยติดธุระ ติดเรื่องงานไม่สะดวกการเดินทางติดในเรื่องของโควิด นะกังวลนะแต่อยากได้รถนะครับแจ้งได้เลย อยู่พะเยานะอุดรขอนแก่น นะตากแพร่นะครับภูเก็ตนะฮะ ยะลานะครับแจ้งได้เลยนะฮะเดี๋ยวพี่แอนจัดให้ นะครับคันนี้เป็น Honda Civic FD 1.8S Airbag ABS นะครับรถมือเดียวเกียร์ออโต้ปี 2010 ในราคา 319 นะครับ 319,000 บาทเครดิตดี ก็คือฟรีดาวน์ได้เลยนะครับตกค้างงวดอยู่ 6,590 บาท 6,590 บาทนะครับผม ตามนี้เนาะ ตามนี้เลยนะฮะ สนใจไงก็โทรเบอร์ 085 249 1987 นะครับ 085 249 1987 นะฟังรายละเอียดไม่ทันดูใต้ล่างคลิปตรงช่องคอมเมนต์นะครับพี่นะ กุญแจรีโมทนะครับ นี่ ถ่ายมือเดียวถ่ายไม่ถนัด แล้วโฟกัสชอบหลุดมีล็อกเทคด้านล่างด้วยนะครับป้องกันการขโมยนะ นี่สวยๆเลย แน่นๆส่วนใหญ่กุญแจเงี้ยมันจะหลวมนะครับ แต่เนี้ยทำมาดีนะครับนี่ แดงด้วยแน่นนะครับ ตามนี้นะครับ ซื้อกันสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลย นะฮะจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองทุกบาททุกตังค์นะครับพี่นะ บอกก่อนนะครับเดี๋ยวหลายคนกลัวกันเรื่องการจองไม่ต้องห่วงครับเพื่อนใจดีน่ารักคุยง่าย ไปแล้วเดี๋ยว นิสสันอาเมร่าสีดำเสร็จยังไงมีรายละเอียดแล้วเดี๋ยวผมมารีวิว ให้อีกทีหนึ่งนะครับเข้ามาใหม่ มีสีขาวคันหนึ่ง นะโฟกัสหลุดตอนละอีกละ นะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ หรือว่าจะเป็น FB ก็ได้เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ผมจะมีลิงก์รีวิวให้นะครับ ไม่ซ้ายก็ขวาตรงนี้มันอยู่ตรงนี้แหละกดดูต่อได้เลย ถ้าใครที่อยากดูนะ สนใจไงก็รบกวนโทร9โมงถึง2ทุ่ม9โมงไม่โทรไม่ติดรบกวนโทร9โมงครึ่ง9โมงครึ่งโทรไม่ติดรบกวนโทร10โมง <laughs> นะ ตามนี้เนาะพี่เนาะ นะ ถ้า2ทุ่มโทรไม่ติดรบกวนโทรใหม่พรุ่งนี้ <laughs> ตามนี้นะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ สวยงาม